สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็มีพัสดุมาทั้งหมดหนึ่งซองนะคะ คือเราชอบแบบด้านหน้ามาก คือเขาทำมาน่ารักมาก
Last Christmas, I gave you my heart. The very next day, you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special. Mm. Last Christmas, I gave you my heart. But the very next day, you gave it away.
เป็นการ์ดดงๆทุกคน ก็เป็นสติกเกอร์นะคะอันนี้ อ้าอุ้ย มีน้องเดวี่กับดงดงนะคะ อุ้ยน่ารักมาก นี่แล้วก็มีเป็นโพลารอยด์นะคะ มาใบหนึ่ง ใบนี้แบบหล่อมาก ชอบมากแบบ หล่อ ก็คือพยายามจะเก็บ คือนี่ชอบแบบคอนเซปต์การ์ดซาลุตทุกใบเลย ก็เลยแบบว่า ก็เลยแบบเก็บนะทุกคน เพราะว่าเราชอบมาก เหมือนจะขาดอีก น่าจะขาดอยู่นะคะทุกคน คือเราไม่รู้ว่าแบบ น้องมีใบไหนบ้าง คือเราอะแค่ตามซื้อแบบใบที่เราแน่ใจว่าไม่ซ้ำ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราก็ได้รับพัสดุมาหนึ่งซองนะคะ เราไปเริ่มแกะกัน นะคะ
Save me from I give it to someone special. Oh, oh, I give it to someone. Oh, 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 a crowd.
นี่ เป็นน้องเดวีนะคะ ที่เป็นแบบไปหาน้องมา ขาดใบเดียว ก็เอามาเก็บในนี้ คือเราเอาน้องเดวีบางใบไปใส่ในอีกแฟ้มหนึ่งนะทุกคน แบบพวกการ์ดรอบพิเศษบางใบอะ ก็คือเอาไปใส่ในแฟ้มนั้น สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ได้รับพัสดุมาทั้งหมด สี่ซองเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปเริ่มตัดกัน ที่เราไป เอฟ มานะ คือเป็นแบบเคสการ์ดอะทุกคน คือมันน่ารัก ก็เลยแบบว่า เอฟ น้องมา ราคาไม่แพงมากนะคะ นี่ มีการ์ด thank you มาให้ด้วย นี่ แบบสวยมาก แบบน้องแดวีอะสุดๆ เอามาตั้งเลย ที่เซ็นทรัลมาใช่ไหม แล้วก็แบบไปเจอร้านนึงแบบเขาขายเป็นแบบเนี้ย แล้วคือมันน่ารักมากเลยอะ เดี๋ยวเราลอง เอาอันนี้มาใส่ของจริง
ใส่ได้เยอะอยู่นะ หลายใบน่ารักมากอันนี้คือซื้อที่เซ็นทรัลนะ
นี่นะคะ ราคาเออเมื่อกี้ให้ดูยังนะ นี่น้องราคาเจ็ดสิบบาท แบบว่าโอเคอยู่ เลยอะเออไว้เก็บการ์ดน่ารัก แบบสมมติแบบเราอยากจะไปคาเฟ่แล้วก็แบบพกการ์ดไปคลิปย่อยแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยก็แบบเออพกไปแค่นี้ก็ได้นะเอาจริงๆไปเป็นเอาซองนี้แล้วกัน นี่นะคะจากร้านนี้ แต่ก็น่าจะการ์ดแต่ก็คือไม่แน่ใจว่าคือการ์ดใคร อู้ อันนี้เป็นการ์ดดงดงคือใบที่เราแบบว่าตามหาอยู่นิดหน่อย นี่ เป็นกระดาษโน้ตมาสามอันนะคะ แล้วก็เป็นสติกเกอร์ อันนี้ จากร้านนี้เลยปะใช่ อืม อันนี้เป็นของที่เราแบบว่าเป็นแบบเหมือนเหมือนเขาว่าเปิดโปรเจกต์สนับสนุนเอ่ม เอ่อซีรีส์เรื่องใหม่ของจีฮุนทุกคน แล้วมันเป็นเหมือนกู้ดซัพพอร์ตอะไรประมาณเนี้ย ตั้งแต่เรื่องแรกเลยของจีฮุน มันคือเรื่องอะไรนะ จำชื่อ จำชื่อเรื่องของอันเนี้ยจำชื่อตัวละครเนี้ยไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ดู แต่ว่าเราอะดูแค่อันที่อันที่สองเออแต่อันเนี้ยจำไม่ได้ว่าชื่ออะไร แต่อันเนี้ยก็คือเป็นตัวละครของจีฮุนในเรื่องแรก ผิดมหันต์มากอะจำไม่ได้จริงๆเดี๋ยวเราไปอันต่อไปกัน อู้ เป็นน้องไดวีกับพี่อุงนะคะ แถมแบบว่าโปสการ์ดน้องไดวีให้ด้วย น่ารักมาก จริงๆอันเนี้ยเรามีแล้ว แต่ว่าก็คือแบบน่ารักมาก มีอีกได้ น้องได้วีกี่ใบก็ได้ มามิยอม อันนี้เป็นเมสตาเวอร์บีนะคะ ก็คือเราอะกะจะเก็บให้ครบ เหมือนน่าจะครบเลย ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าครบยัง เอ้ย อันนี้ก็คือเกือบครบแล้ว จริงๆมีใบนั้นแล้ว แต่ว่าขายไป เพราะว่าแบบชอบแค่สามใบนี้ <laughs> ก็เลยเก็บแค่สามใบนี้มีความรู้สึกแบบซื้อก็ได้เพราะเนี่ยแบบอยู่ด้วยกันแล้วมันน่าจะน่ารักอะ แบบ สวยดีนะทุกคน มันดูมีกิมมิคของการ์ดดีอะแบบ ดูแบบดูมีอะไร เป็นแฟ้มเก็บโปสการ์ดของเรานะทุกคน โปสการ์ดแบบบางอันใช่ปะนี่ก็มาเก็บในนี้ เก็บให้มันแบบดูเรียบร้อย ดูสะอาดตา ดูแบบ ดูแบบเออหน้าหน้าหน้าเปิดอะเออนั่นแหละ นี่เป็นของพี่อุ้ม แล้วก็นี่เป็นน้องดาวี น่ารักขอบคุณนะคะ แบบของแถมน่ารักมากเลยโอเควันนี้ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
뭘 해야 할지 모르면서도 마냥 친구들이 있기에 행복했었던 날들을 지나 지금 나는 진짜 어른이 되었고 미래보다 과거에 더.